สวัสดีครับ วันนี้ พาพี่น้อง มาเยี่ยมชม ปราสาทปรางค์กู่นะครับ อยู่ ตำบลมะอึ อำเภอเมือง อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับ เป็นปราสาท ศิลปะความโบราณนะครับ สร้างขึ้นสมัย พระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับ สร้างด้วยศิลาแลงนะครับ หินศิลาแลง ครับ สร้างด้วยศิลาแลง ครับ นี่หินลูกรังนะครับ ครับ เป็นศิลปะแบบ บายอนครับ มีความเก่าแก่นะครับ อีก อารยธรรมหนึ่งของขอมนะที่